มาแล้วมาแล้ว ไหนสัญญาณกันแล้ว โอ้ โอ้ว้าวสุดยอดเลยครับอือหืออย่างเท่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้าน พามาชมบรรยากาศ ริมชายฝั่ง ทะเล หาดสะกอมนะครับเนาะ อ่า เลียบหาดสะกอมนะครับตลาด อยู่ริมริมตลาดมานิดนึงนะครับพี่น้องครับ ตลาด เทพานะครับเนาะจังหวัดสงขลานะครับริมทะเล หลังจากห่างหายไปหลาย มื้อนะครับนะไม่ได้ลงคลิปนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศ ทะเลนี่ก็ติด ถนน ถนนสาย อ่า เพิ่นเอิ้นสายหยังน้อบัดแอดมินก็ลืมแล้ว ปัตตานีสงขลานะครับสงขลาปัตตานีขาขึ้นขาลงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ นี่แหละครับท่าเรือ น้อยนะครับเนาะท่าเรือประมงน้อย ชายฝั่ง นี่แหละครับพี่น้องครับ ท่าเรือ เรือน้อยนะครับเนาะเรือประมงน้อย หาอยู่หากิน อ้อมๆแอ้มๆแถวนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ก็จะมีเรือเขามาจอดเนาะ ลำหนึ่ง สองลำแล้วครับพี่น้องเอาให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่เพิ่นเข้ามาแล้ว ตอนนี้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ช่วงเที่ยงแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่า แดดบ่ค่อยมีนะครับเนาะ ครึมๆนะครับ มาพี่น้องมา มาเที่ยวได้ครับเด้อปัตตานี ติดอ่ากันกับอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาแล้วครับ เรือเพิ่นเข้ามา แบบเท่เลย เบิ่งนะ เรือเพิ่นเข้ามาแล้ว มาเด้อบัดพี่น้อง อู้ โอ้เทื่อแรกเลยครับนี่ เห็นเรือเขาจอดนี่นะครับ หาปูหาปลาครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ติดถนนใหญ่แหละครับพี่น้อง มีรถนะครับเสาไฟฟ้านะครับติดถนนใหญ่สี่เลนนะครับ รถ แล่นสวนกันไปกันมาอยู่นั่นแหละครับ บนพุ่นนะครับเนาะ พุ่นเบิ่งอีกลำเขากำลังเข้าไปโอ้ โอ้ อยากเบิ่งถังเพิ่นนะ โอ้ ปลา ข้างใน ส่วนหลายเป็นปลาทูเนาะเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ เป็น นะครับเนาะ ที่ขึ้นเรือเพิ่นแบบเท่ครับ แล่นขึ้นเลยว่ะ นี่ครับมีหลายลำนะครับเนาะพี่น้อง เพิ่นเอา ก้านพร้าวมาเป็น ที่ขึ้นเรือนะครับเนาะที่จอดเรือ ใส่ท้องห้องท้องบ่ให้เรือ ไหลนะครับเนาะ หรือว่า ลดการเสียดทานนะครับเนาะเพื่อให้เรือขึ้นได้เร็วนะครับ เบิ่งบ่า เพิ่นตีวงรอบนะครับเนาะตีวงอยู่ เอาเรือขึ้นนะครับ โอ้ไปละ โอ้กำลังเคยเห็นนะพี่น้องเทื่อแรกคือกันนะครับนี่ สุดยอดอีหลี นี่เป็นจังหวัดสงขลานะครับและ อำเภอเทพานะครับนะจังหวัดสงขลา วันนี้เป็นวันที่ ต้นเดือนของเดือนมิถุนายนนะครับเนาะ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่ครับ ทีมงานเป็น เตรียม อ่าเปลือกมะพร้าวเอ้ยบ่แม่นเปลือกมะพร้าว อ่าก้านมะพร้าวนะครับเนาะ หรือว่าการพร้าวหรือว่าการตาลครับพี่น้องการพร้าวแล้วครับผม โอ้ ประมาณ เกือบสองร้อยเมตรได้นะครับ โอ้ลำนั้นขึ้นก่อนแล้วครับ โอ้ พูดนะ จอดก่อนนะครับลำนะบ่ทันนะครับพี่น้อง อยู่ไกลนะครับเนาะบ่ได้ไป เนี่ยเที่ยวลำ ใกล้ๆนี่แหละครับผมให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้บรรยากาศมันนี่เป็นตาพาลูกมาเล่นน้ำทะเลครับพี่น้อง คลื่นบ่แรงปานใดเนาะครับพอดีร่มก็พอดี เอามาเบิ่งกันพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว ในสัญญาณกันแล้ว โอ้ โอ้ว้าวสุดยอดเลยครับอือหืออย่างเท่ครับผม แบบจวด ว้าฝากไว้ส่ำนี้กันนะครับพี่น้องครับเอา เจ้าสันครับเรือลำนี้นะครับเนาะ ครับผม มีโอกาสกลับมาเที่ยวนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้กันนี่ก่อนครับ